ทช.เปิดปฏิบัติการเก็บกู้ซากอวน ปกคลุมแนวปะการังกว่า เจ็ดร้อย ตารางเมตร พื้นที่เกาะริ้น น้ำหนักรวม สามร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม เตรียมเร่งฟื้นฟูระบบนิเวศต่อไป สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่ง และสอง นำโดยนายวุฒิพงษ์ วงศ์อินทร์ ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทะเล สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง และเจ้าหน้าที่ชุดฉลามขาว พร้อมด้วยอาสาสมัครดำน้ำทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จำนวน สามสิบห้า คน นำเรือทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง แปดศูนย์สี่ ออกปฏิบัติการภารกิจเก็บกู้อวนปกคลุมแนวปะการัง เกาะริ้น อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ตามนโยบายของดอกเตอร์ปิ่นสักก์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ให้ดำเนินการเก็บกู้อวน เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศปะการัง นายวุฒิพงษ์ วงศ์อินทร์ ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทะเล สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง ได้เปิดเผยว่าการปฏิบัติงานในครั้งนี้สืบเนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากสำนักประดาน้ำในพื้นที่ที่ลงไปถ่ายภาพใต้น้ำพบอวนขนาดใหญ่ทับแนวปะการังอยู่ กรมทรัพยากรและชายฝั่งจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ลงไปเก็บกู้ซากอวนทั้งหมดขึ้นมา พร้อมทั้งมีการประเมินความเสียหายทั้งหมด สำหรับการปฏิบัติการในครั้งนี้ได้แบ่งนักประดาน้ำทั้งหมด เจ็ด ทีม รอบแรกได้ส่งนักประดาน้ำสำรวจสภาพของอวน พบว่ามีความยาว เจ็ดสิบ เมตร กว้าง สิบ เมตร ครอบคลุมพื้นที่แนวปะการังทั้งหมด เจ็ดร้อย ตารางเมตร ในรอบที่สอง ได้ส่งนักดำน้ำลงไปตัดอวนออกเป็นผืน ออกเป็นผืนย่อย โดยใช้ถุงพลาสติกรัดไว้ที่อวน เพื่อให้ลอยขึ้นมา และจะทำให้เกิดความเสียหายต่อปะการังน้อยที่สุด จากนั้นในรอบสุดท้ายได้ทำการเก็บกู้อวนน้ำ รวมน้ำหนักประมาณ สามร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม พร้อมซ่อมแซม กิ่งที่แตกหักเสียหาย ส่วนการสำรวจประเมินความเสียหายที่มีต่อแนวปะการังในพื้นที่โดยประมาณ เจ็ดร้อย ตารางเมตร พื้นที่ปะการังเสียหายประมาณ เจ็ดสิบ ตารางเมตร ลักษณะความเสียหายหลักคือปะการังซีดจาง ฟอกขาวบางส่วน นอกจากปะการังยังมีผลกระทบอื่นๆ ประกอบด้วย ดอกไม้ทะเลและสัตว์หน้าดิน ถูกทับและพันเกี่ยว แนวทางฟื้นฟูคิดเป็นร้อยละสิบของพื้นที่ที่ถูกปกคลุมทั้งหมด ซึ่งสภาพอากาศในวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างแจ่มใส ทำให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สามารถปฏิบัติได้ตามแผนที่วางไว้ หลังจากนี้จะมีการปลูกทดแทนในพื้นที่เสียหายประมาณ หนึ่งร้อย กิ่ง โดยมีแผนติดตามผลการดำเนินการในอีกสองเดือนข้างหน้าค่ะ ทั้งนี้จึงขอความร่วมมือผู้ประกอบการประมงให้ทำการประมงในนอกเขตพื้นที่ที่มีแนวปะการัง เพราะหากอวน ไปหรือตัดทิ้งปล่อยจะทำให้ปะการังตาย เพราะบริเวณที่โดนคลุมจะได้รับแสงน้อยลง ระบบน้ำหมุนเวียนไม่ดี ปะการังจึงเริ่มมีสีซีด หากปล่อยทิ้งไว้ปะการังจะฟอกขาวหมดก้อนและตายในที่สุด เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก หากพบผู้ประกอบการประมงทำความเสียหายต่อแนวปะการัง ซึ่งถือเป็นสัตว์คุ้มครอง จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชบัญญัติการประมงอีกด้วยค่ะ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน